ไอจีเดือด มะปรางอลิสา ฟาดลุคโชว์แผ่นหลัง ชาวเน็ตแห่ขยี้ซูม ทำเอาไอจีเดือดร้อนแรงลุกเป็นไฟอีกครั้งจ้า สำหรับนางเอกหน้าใส มะปรางอลิสา ที่ช่วงนี้จะเห็นเจ้าตัวสลัดคราบนางเอกสายวัยใส มาเป็นสายเปรี้ยวแซ่บอีกคนละจ้ะ เนื่องจากช่วงหลังๆจะเห็นเจ้าตัวมักจะขยันฟาดลุคแซ่บๆ ให้ชาวเน็ตต้องร้องว้าวกันตลอดจ้า ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตหายใจไม่ทั่วท้องอีกแล้ว เมื่อสาวมะปรางเสิร์ฟลุคว้าวอีกเซต โพสต์รูปใส่ชุดสีขาวเรียบๆผูกคอ ฟาดความแซ่บด้วยการโชว์แผ่นหลังเนียน ขาว ใส ไร้ที่ติจริงๆจ้ะ ที่สำคัญชุดนี้เว้าลึกมากจนเกือบถึงก้นเลยทีเดียว ถึงแม้จะมีผมมาปิดบ้าง แต่ก็ไม่อาจทำให้หนุ่มๆที่เข้ามาละสายตาจากตรงนี้ได้เลยจริงๆ แหม่แหม่แหม่เรียกว่าเดินสายแซบก็ให้สิบเต็มสิบไม่หักเลยจ้ะ ไม่รู้ว่าหวานใจอย่างหนุ่มโอบนิธิ เห็นภาพนี้จะถือไม้เรียวรอหรือเปล่านะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับรวมถึงเพื่อนดาราต่างเข้ามาขย่มยอดไลค์แบบรัวๆ แถมยังชมว่าลุคนี้น่ารักแซ่บมาก